นี่ครับผม45 บาท โอ้โห มีลูกค้าบางคนบอกว่าให้แม่ค้าหยิบให้นะฮะกลัวแม่ค้าขาดทุนก็มีนะครับ
<laughs> เส้นผักตักเลยนะคะ
ที่ตำสดตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ
พี่เขาขายน้ำพริกสองคนผัวเมีย
อ่า เส้นผักตักเลยนะคะ หยิบเส้นหยิบผักเองได้เลยจ้า บะหมี่หมูแดงบุฟเฟ่ต์หยิบเส้นเองได้เลยจ้า เส้นผักตักเลยจ้า หยิบเส้นหยิบผักเองได้เลยจ้า
แม่ค้าหยิบเองนะครับลูกค้าไม่ได้หยิบนะครับดูครับ
มือหนักกว่า
ดูครับแม่ค้ามือหนักกว่าลูกค้าอีกครับ
พี่ รอบหน้าแม่ก็บอกว่า เอาไว้จะห่อเด้อว่ะตักเลยพี่ตักเลย เดี๋ยวหนูห่อให้ เอาพักเถอะ เส้นผักตักเลยค่ะ หยิบเส้นหยิบผักได้ค่ะ
ตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่ตลาดหลักร้อยนะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาดูร้านบะหมี่นะครับผมคุณเบลบะหมี่บุฟเฟ่นะครับ
ค่ะ
แม่ค้าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะครับ
45 บาทค่ะ ราคาปกติค่ะ
ราคา ปกตินะครับ 45 บาทนะครับลูกค้าหยิบ
ใช่ค่ะ 45 บาท
ปริมาณไม่ปกติ
เองได้เลยนะครับบุฟเฟ่แบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่
ถูกที่สุด
ลูกค้าบอกว่าถูกด้วยอร่อยด้วยนะครับ นี่
ถูกถูก แซ่บอยู่
เสียบอยู่นะแม่เนาะ
ใช่แซ่บ
เสียบอะไรแสดงว่าลูกค้าประจำ
ลูกค้าแบบ คนขายแบบไม่อั้นนะ
นะครับ
เอาโอเค
ก็คือเส้นบะหมี่สองแบบนี้คือรวมกันได้เลยใช่ไหมครับ
รวมได้ค่ะรวมได้
รวมได้เลยเนาะ นี่นะครับ ลูกค้านะครับผมมาถึงก็มาหยิบเส้นนะครับใส่ชามนะครับ แต่ว่าแม่ค้าเขาจะเอาหมูแดงแล้วก็ลูกชิ้นนะฮะหยิบให้เองนะครับ
ขอบคุณค่ะ ของหนูสองชุดเนาะ
ดูครับ
ก็คือบุฟเฟ่ต์นะคะ 45 บาท ทานเท่าไหร่หยิบได้เลยนะ ไม่ต้องทานที่ร้านเอากลับไปทานที่บ้านก็แบบนี้นะคะ แล้วแต่เราเลือกได้เองเลย จุกๆ เต็มๆช่วยเต็มๆชาม
ใส่รวมถุงหิ้วเลยไหมคะ ขอเครื่องปรุงหน่อย วันนี้เขาปล่อยมาคนเดียวใช่ไหม
ตักเลยครับเหมือนเดิมครับตักเอาเองเลยครับ
เส้นตักเลยจ้า
เอาไปให้อิ่มเลยครับมีน้ำมันหมูขายนะครับวันนี้เจียวเมื่อเช้าเอง น้ำมันหมูกากหมูเหลืออยู่3 ถุง
อัดเต็มที่เลยนะครับลูกค้าไม่ต้องเกรงใจกล้องนะครับ
ของหนูสองชุด
นี่ครับผมโอ้โห ครับผม45 บาทนะครับ จุกๆแน่นๆนะครับของแท้ของแท้นะครับ
แป๊บนึงนะคะสองชุดค่ะ
สองชุดใช่ไหม
เขาก็จะมีเป็น น้ำหมูแดงให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี
จ้ะ
เครื่องปรุงให้แล้วก็เป็นผักให้แบบนี้นะครับทุกคน
ขอบคุณครับ
น้ำพริกเผาด้วยครับมีน้ำพริกเผา
นี่ครับ เห็นไกลๆด้านนู้นก็จะเป็นพริกเผาด้วยนะครับ
ของน้องผู้ชายสองชุด
นี่ครับผม45 บาท โอ้โห ห่อได้ไหมครับห่อนี้
ห่อได้ค่ะ
ห่อได้นะ
กากหมูใหม่ๆเลยนะครับเจียวเมื่อเช้านี่เองครับน้ำมันหมูก็มีนะครับ
กากหมูเพิ่มได้นะคะห่อละ10 บาทจ้ะ
กากหมูห่อละ10 บาทเจียวใหม่ๆ
พี่เอาผัก ไม่เอาเนาะ
น้องตะเกียบให้น้องมาด้วย
เส้นผักตักเอาเลยจ้า ครับ
ตะเกียบสอง
ไหนยังไม่ได้ใส่หรอ โอเค ตักเลยพี่ตักเลยเดี๋ยวหนูห่อให้
ตักเลยครับเอาไปให้อิ่มนะครับตักให้พอเลย
ขอบคุณครับ
ตัวนี้เป็นอะไรนะครับตัวนี้
น้ำพริกเผาครับ
เป็นพริกเผาค่ะพริกเผาผัดเองทำเอง
พริกตาแดงนะครับ
น้ำพริกเผา
ครับทำเอง
นะครับทำเองนะครับอันนี้เป็น
ครับ พริกดองน้ำส้ม
น้ำส้มนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับก็คือจะมีเครื่องปรุงให้นะครับ
ไม่ใช้เครื่องสำเร็จครับ
ครับผมก็คือทำเองทุกอย่างเลย
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นตัวน้ำหมูแดงก็ทำเองใช่ไหมครับ
น้ำหมูแดงก็ทำเองครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมดูครับ
คุณแม่หายแพ้ท้องยัง
ก็ดีขึ้นนะพี่ <laughs> ได้เอาจากบ้านได้นะ
<laughs>
ไม่ชอบกินข้าวบ้านล่าสุดไปกินข้าวอยู่โรงพยาบาล
เนาะ
ก็เลยดีขึ้น
เพราะอะไร
หมอบอกให้ไปให้น้ำเกลือ
หยิบถ้วยตักเลยครับ
น้ำหนักไม่ขึ้นเหรอ
น้ำหนักลงเลยพี่
น้ำหนักลงลูก
น้ำหนักแม่ลงไปหาลูก
แต่ว่าแม่ไม่ไหวแล้ว
คุณพ่อต้องรับผิดชอบแล้วแหละ
ผมไม่เกี่ยว
<laughs>
หาให้กินทุกอย่างแต่คุณแม่กินไม่ได้
ลงลูกก็สบายใจแต่คุณหมอบอกว่าไม่ได้คุณแม่ก็ต้องน้ำหนักเพิ่มด้วย
ใช่
เพราะว่าถ้าคุณแม่ผอมคุณหมอว่าเสี่ยงคลอดก่อนกำหนด
ใช่คุณหมอก็จะงานหนัก ขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ช่วยตักเอาเลยครับ
เส้นผักตักเลย
ตักเลยครับ45 บาท
แม่ค้าจะหั่นหมูแล้ว
ราคาเดียวครับ มากน้อยเท่าไหร่ครับ45 บาทครับ
ตัวขยับอันนี้ออกไปให้หน่อยเดี๋ยวแม่จะหั่นหมูเพิ่ม จ้ะ ครับ ผักเอาไหมจ๊ะพี่ ได้ค่ะ <laughs> อย่าเพิ่งตีกัน <laughs> เริ่มมันเขียวแล้วใช่ไหมอย่าเพิ่งตีกัน
นี่คือเป็นบรรยากาศตลาดสดนะครับผมใจเย็นครับลูกค้า
<laughs>
นี่ วันนี้เตรียมเส้นมากี่โลครับนะครับวันนี้
40ค่ะวันนี้จ้ะ
40นะครับหมดแล้วหมดเลยใช่ไหมครับ
มันมีฝนใช่หมดแล้วหมดเลย
นี่นะครับลูกค้านะครับ นี่หยิบเส้นนะฮะใส่ชามแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าหมูแดงแล้วก็ลูกชิ้นนะครับแม่ค้าเขาจะ
เอากลับบ้านไหม
หยิบให้ค่ะ
หยิบให้นะครับ 45 บาทแบบจุกๆแน่นๆนะครับทุกคน แม่ค้าบอกว่าขายเอาชื่อเสียงขายเอาสังคมนะครับ
<laughs> ทุกวันนี้อะไรก็ต้องคุ้มไว้ก่อนพี่
ครับผม เห็นใจลูกค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
เศรษฐกิจแบบนี้นะครับได้กินของดีราคาถูกนะครับ
เราเคยไปทานเขา50 บาทมันไม่อิ่ม ปกติหนูเป็นคนไม่กินเยอะหรอกแต่ว่าคือ ในบางครั้งอะเนาะมันก็มีทั้งหิวปกติหิวมากอย่างเงี้ย
ช่วยตักเส้นเอาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็คือเคยไปกินเขา
มันไม่อิ่ม
เรากินไม่อิ่มเนาะพอเรามาเป็นแม่ค้าเองเราก็เลยให้เยอะไปเลยนะครับ
ใช่ อยากให้ลูกค้าเยอะๆอยากให้ลูกค้าได้อิ่ม
อยากให้ลูกค้าได้กินอิ่มนะครับ
บางทีจ่าย 40-50 บาทมันไม่คุ้มกัน
เดี๋ยวนี้ 40 บาทก้อนเดียวตามร้าน
ครับ
นี้เดียว
ครับผม
2 ก้อนก็ 50 60
นี่โอ้โหดูครับ
ได้ค่ะ
บาทครับเดี๋ยวนี้
ลูกค้าหยิบ
เพิ่มหมูเพิ่มเครื่องเลยเนาะแม่เนาะ
เลยนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับแม่ค้าใจดีนะครับ บุฟเฟ่จริงๆนะครับทุกคน
พิเศษ60บะหมี่2 ก้อน
มีลูกค้าบางคนบอกว่าให้แม่ค้าหยิบให้นะฮะกลัวแม่ค้าขาดทุนก็มีนะครับ
หมูกระดาษอีก 5 ชิ้น
<laughs> เข้าใจ
เคยเห็นหมูกระดาษไหมพี่ เพราะมันหั่นยังไงก็ไม่รู้บางเฉียบ
แม่เอาผักไหมจ๊ะ ได้ค่ะ
ขายเหมือนแม่ค้าเปิดโรงงานผลิตบะหมี่เองนะครับ
บะหมี่เอง ลูกค้าแซวทุกคน
นี่ห่อไม่ได้แม่ค้ากระจุกใส่ถุงไปเลยนะคะนี่
ไม่ต้องรัดหนังยางนะฮะ
ใช่
ไม่ต้องรัดหนังยางค่ะ
ไม่ต้องรัดค่ะเดี๋ยวเส้นเราจะไม่อร่อย
นี่ครับผมแล้วก็จะมีผักให้ด้วยนะครับ
ถ้าบีบมาก
40 โลนี่เส้นดิบนะครับ40 โลนี่คือยังไม่ลวก
ก็คือมันจะเยอะมากใช่ไหมครับ
ๆใช่
พอลวกแล้วมันจะได้ประมาณ80
ใช่ค่ะ
โล
อ๋อผมเข้าใจว่า
เหมือนมาม่าครับ
เท่าตัวพี่
40 โลนี่คือลวกมาแล้ว
ไม่เส้นก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
เส้นดิบๆนะครับ
นี้เขาจะอืดต
ครับผมก็คือ
40
ามน้ำอยู่แล้วค่ะเส้นจะลวกใช่
40 โล ยังไม่ได้ลวกนะถ้าลวกเสร็จมันก็จะประมาณ80-90
ขอบคุณค่ะ
กิโลได้นะ
หยิบเลยค่ะเอา
ครับ
เหมือนมาม่าเราต้มห่อหนึ่งแล้วเราปิดฝาไว้มันก็จะอืดขึ้น
<laughs> บอกให้ตักรอบแรกใช่ไหมไม่ตัก <laughs>
ใช้แบบเดียวกัน ใช้ทฤษฎีเดียวกัน
ครับผมนี่ น้องเอาเยอะๆนะครับไม่ต้องเกรงใจพี่นะ
เลย เดี๋ยวได้ออก
ไม่ต้องเกรงใจกล้องค่ะไม่เห็นหน้าค่ะลูกไม่เห็นหน้าไม่เป็นไร
รายการ ไม่ต้อง อายกล้องเดี๋ยวได้ออกรายการ
เอาอิ่มท้องนะคะ
จ้า
เอาอีกไหมครับ
เดี๋ยวพอแล้ว
พอแล้ว
เพื่อนบอกว่าอีกไหม
ไปอิ่ม
ลูกค้าถึงก็ร้องขอชีวิตนะครับพอแล้วนะฮะ
สองคน สองคนทานให้อิ่มครับตักเอาเลยครับตักเส้นเอาเองนะครับ
นี่ครับในยุคสมัยนี้นะครับยังมีจริงนะครับแบบนี้นะครับ
ของหนูถ้าทานไม่หมดหนูเอาใส่ตู้ได้นะ
ช่วยกันประหยัด
หายากนะครับร้านแบบนี้นะ
ห่อหนึ่งทานได้สองคนก็ประหยัดไป50 บาทต่อมื้อ เดี๋ยวนี้ไปกินข้าวสองคนก็100แล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวนี้
ถ้าข้าวมันไก่ก็สองจานก็ 120
ออกบ้านต้องมีขั้นต่ำอ่ะ 150
อาหารตามสั่งก็ราคา40-50แล้วนะครับเดี๋ยวนี้
ครับ อันนี้ไปกินได้สองคนสบายๆครับ
ครับ
ประหยัดไปครึ่งหนึ่ง
นี่ครับดูสังเกตดูครับน้องไม่ได้เอาเยอะมากแต่ก็ยังเยอะอยู่นะ ทุกห่อนี้จะรัดหนังยางได้ห่อเมื่อกี้ก็คือไม่ได้รัดหนังยางรัดไม่ได้นะครับ
อะไรนะ
หอยลายทุกตัว
เส้นผักตักเลยนะคะ
เดี๋ยวมันอัดกันแน่นฟูอยู่เลย
น้ำพริกตำสดตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ที่เขาขายน้ำพริกสองคนผัวเมีย
อ่า เส้นผักตักเลยนะคะหยิบเส้นหยิบผักเองได้เลยจ้า
โอ้
เส้นผักตักเลยนะคะหยิบเส้นหยิบผักเองได้เลยจ้า บะหมี่หมูแดงบุฟเฟ่ต์หยิบเส้นเองได้เลยจ้า เส้นผักตักเลยจ้าหยิบเส้นหยิบผักเองได้เลยจ้า หยิบเส้นได้ค่ะแม่ เส้นผักตักเองเลย
ชามนี้แม่ค้าหยิบเองนะครับลูกค้าไม่ได้หยิบนะครับดูครับ
แม่ค้ามือหนักกว่านะครับ
ดูครับแม่ค้ามือหนักกว่าลูกค้าอีกครับ
นะคะเป็นนักมวยเก่าหรือเปล่าคะ
โอ้โห
แม่ค้ามือหนักกว่าลูกค้านะครับ
เคยนิดหน่อยพี่
โอ้ลูกค้าไม่อิ่มนะคะให้กันเป็นจุกๆแบบนี้เลย
ตอนเด็กๆก็มีประลองนิดนึง
เข้าไม่ถึงไงคนลุมก็เลยเดินอ้อมไปก่อน
ใช่ไหมแม่
แม่บอกเข้าไม่ถึงนะ
รอบหน้าแม่ก็บอกว่าเอาไว้จะห่อเด้อว่ะ
เดี๋ยวมาถึงหมดแล้ว
<laughs> บางทีลูกค้าก็มาเป็นช่วงจริงนะ เนี่ยใกล้ถึงเวลาเขาแล้ว5 โมงเนี่ยไหว
ลูกค้าก็จะมาเป็นช่วงเนาะ
ช่วงครับ
ใช่พี่
ครับวันนี้ฝนตก
ช่วงเย็นนะครับจะ
ถ้าวันฝนไม่ตกก็จะมารุมกันเยอะนะครับ
วันนี้เพิ่งแค่ 4 โมงกว่านะคะทุกคนค่ะก็คือบรรยากาศจะอึมครึมนิดนึงนะคะเนื่องจากช่วงเช้าฝนตกนะอันนี้ยังไม่มืดนะคะเพิ่งจะหัวค่ำเย็นๆหน่อยนึง
มีฝนตกตั้งแต่เช้า เดี๋ยวรอพนักงานเลิกงานก็จะมาอีกรอบหนึ่งพี่
โอ้โหนี่ก็คือ
ก็
มีช่วงผู้ปกครองรับเด็ก
ใกล้หมดแล้วเหรอครับ
ใกล้จะหมดแล้วนะครับพนักงานยังไม่ได้เลิกงานนะครับ
ไม่เอานะ
โอเคนะครับผมนี่นะครับร้านคุณเบล
เหลือแค่ 1 ใน 4
บะหมี่บุฟเฟ่นะครับผมตลาดหลักร้อยนะฮะวันอังคารแล้วก็วัน
จ้าแม่ตอน5 บาท
ศุกร์นะครับผมเวลาประมาณบ่ายสองถึงสองทุ่มนะครับแต่ว่าร้านนี้เขาน่าจะขายหมดไวนะครับต้อง
ขอบคุณค่ะ ประมาณ6 โมงถึงทุ่มค่ะโดยประมาณ
ประมาณ6 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับผม
แต่ตั้งแต่มีคนเอาไปรีวิวให้ก็
ครับ
5 โมงกว่า
ครับผม
<laughs> หมดแล้ว
แล้วก็เขาจะมีรับออกเป็น
ลงทาน
งานลงทานนะครับผมเบอร์โทรร้านเบอร์อะไรครับแม่ค้า
ใช่ 099ค่ะ583ค่ะ8618แล้วก็เป็นไลน์ส่วนตัวของเบลด้วยค่ะ
ครับผมรับในเขตจังหวัดนครราชสีมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ถ้านอกเขตคือเราควบคุมไม่ถึงเดี๋ยวกลัวจะไม่ได้ทานของอร่อยกัน
ครับผม แล้วก็จะมีเป็นราคามีเรทเนาะ
มีค่ะพี่ขั้นต่ำอยู่ที่4,500ค่ะค่ะ
คุยกันก่อนนะครับ ขั้นต่ำ 4,500 เนาะ
หรือว่าถ้าลูกค้าแบบอยากจัดงานก็ระบุมาได้ว่าลูกค้าอยากได้แขกประมาณกี่ท่านเราจะได้กะเกณฑ์ให้ลูกค้าได้ถูก ค่ะ
ครับผม โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมตลาดหลักร้อยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับคุณเบลนะครับผม
ค่ะเบลบะหมี่ตักเองมาเลย
บะหมี่บุฟเฟ่นะครับผมบะหมี่ตักเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณแม่ค้ามากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ